ห้องข่าวบันเทิงวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกท่านหนึ่งนะฮะ เจ้าของฉายาสาว สองพัน ปี ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมรู้แล้วว่าเป็นใครนะครับ เพราะฉะนั้นต้อนรับครับพี่ตั๊ก มยุราสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
พี่ตั๊กสวัสดีค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ พี่ตั๊กสบายดีนะคะ
นี่เราไม่เจอกันกี่ปีหกหรือเจ็ดปีเนาะ
โห ประมาณประมาณหกค่ะ
เออวันนี้ก็ได้กลับมาที่ Workpoint เนาะโอ้คิดถึงนะคะ
เหมือนเดิมค่ะ วันนั้นที่หนูไม่เจอพี่ตั๊กกับวันนี้พี่ตั๊กเหมือนเดิมจริง
เหรอแต่หูตึง
ๆค่ะ โอ๊ย
ไม่หรอกนะคะก็ก็เวลามันก็ผ่านไปนานแต่ก็ก็คิดถึง
แล้วพี่ดูแลตัวเองยังไงคะ
นะ เออดูแลก็เป็นเป็นปกตินะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงวันนี้เราคุยเรื่องดูแลตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นคำถามที่ใครๆมักจะถามพี่ก็อยากจะบอกก็เหมือนทั่วไปแต่ทำให้สม่ำเสมอพี่ยังคงออกกำลังกาย
อืม อ๋อ
ค่ะ
ครับ
พี่ยังคงเล่นกีฬากลางแจ้ง
อืม
พี่ยังคงต้องนอน
อืม
นอนให้ให้ให้ตาม
ให้
ให้พี่
เวลาเจ็ด
พอครับ
อ๋อ
ชั่วโมง
ค่ะ
นะแต่บางบางวันมันก็อาจจะเหลื่อมบ้างห้าบ้างแต่รุ่งขึ้นก็ต้องไปทดแทนเพราะการนอนสำคัญโดยเฉพาะช่วงนี้การนอนสำคัญ
ค่ะ
ครับ
นะคะอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำทำให้เป็นปกติพี่เรียกเขาว่ากตัญญูสังขารเพราะว่าเรายังต้องโชว์หน้าโชว์ตา
อุ๊ยหนูชอบ
กตัญญูสังขารคือ
กตัญญูกตัญญู
กตัญญูสังขาร
เราพูดกันมาบ่อยตั้งแต่เราเจอกันตอนนั้นนะคะ
ใช่ค่ะคือดูแลตัวเองนั่นแหละน้องอาร์ม
ใช่ใช่
อ๋อ
อืม
ดูแลตัวเอง
เพราะเราก็ใช้เขาทำงานทำมาหากินเพราะฉะนั้นต้องดูแลเขาเหมือนเป็นเป็นมีมีพระคุณ
ถูกต้อง ถูกต้อง นะคะทั้งนอกและในต้องดูแลตลอดเวลาทั้งในและก็การดูแลบำรุงผิวเหมือนที่เราจะคุยกันนะ
อืม
ครับ
ซึ่งใครๆมักจะถามว่าเอ้ยพี่ตั๊กดูแลผิวยังไงพี่ก็ต้องทาครีม
เอาทาครีม
อ๋อ
ต้องทาตัวต้องทา body cream ต้องทาหน้าต้องทาเซรั่มต้องทา
ใช่คือกำลัง
อืม
ทาทั้งวันทั้งคืน
จะถามพี่ตั๊กเลยคืออาร์มเนี่ยเจอพี่ตั๊กเป็นครั้งแรก
ค่ะ
แต่อาร์มได้ยินชื่อพี่ตั๊กมาตลอดว่าคือสาว สองพัน ปี นี่คือครั้งแรกที่ได้เจอพี่ตั๊กแบบใกล้ๆกัน
อืม
อืม
แล้วก็พูดตรงๆคุณผู้ชมไม่อยากละสายตาจากการมองพี่ตั๊กเลย
อ๋อ แหมคนคนนี้น่าคบนะ
จริง
คนนี้น่าคบ
คนนี้น่าคบนะ
<laughs> พูดจริงๆพี่ตั๊ก
จริงๆจริงๆค่ะจริงๆ
แล้วอย่างเมื่อกี้ที่พี่ตั๊กบอกไลฟ์สไตล์แต่ละอย่างทั้งออกกำลังกายกินอะไร
อืม อืม
และอีกอันหนึ่งที่บอกว่าออกกำลังกายกลางแจ้ง ผมยิ่งแบบ
ใช่ พี่
amaze ประหลาดใจอะว่าพี่เป๊ะขนาดเนี้ย
พี่เล่นกีฬา
แล้วกลางแจ้งเจอแดดเจออะไร
พี่เล่นกีฬาตากแดด
อืม
พี่ตากแดดมาสิบกว่าปีแล้วนะ
โอ้โฮ
ครับ
พี่ได้โฮอินวันสามหน
โอ
โอ้ว้า
พี่ก็มักจะ
้
ว
คุยมักจะคุย
มักจะคุย
ก็เล่นกีฬากลางแจ้งยังเล่นกอล์ฟบ่ายโมงบ่ายสองโมงอยู่แต่ช่วงนี้นาทีทองได้หยุดมาสามอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
อ่า
ก็ไม่ได้ตีผิวมันก็จะดีหน่อยดีหน่อย
ครับ
อ๋อ
นะคะแต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องบำรุงผิวพรรณนะคะเพราะว่าเราทำงานนะคะแล้วเราก็อยู่กลางแจ้งเราโดนแสงแดด
ค่ะ
ครับ
เหมือนที่เราจะคุยกันในวันนี้
อ่
นี่
นะเพราะ
า
แหละค่ะ
ว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่ตั๊กก็ไม่ได้ไม่ได้ทำงานที่ Workpoint พี่ตั๊กก็ไปทำแบรนด์ของตัวเอง
ค่ะ อ๋อ
ครับ
นะคะแบรนด์ยูราซึ่งก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้ หกเจ็ด ปียูราก็ยืนอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มีโปรพิเศษวันนี้มาแนะนำด้วย
โอ
โอ
ไหนๆมา
๊
้
แล้วไม่ได้ขาย
ย
ดีจัง
ของแต่คือขายของ
หนูชอบตรงโปรนี่แหละค่ะ
ไม่ได้ขายของแต่คือขายของนะคะคนก็ถามมาพี่ก็มีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดซึ่งจะมานำเสนอวันนี้เป็น
ค่ะ
อ่า
ยูล่า Lifting and Firming Cream
ค่ะ
ครับ
เซตนี้เรียกว่ายกทั้งหน้า
ค่ะ
ไม่มีใครอยากหน้าให้มันหล่นลงมาอยากจะยกหน้ากันทั้งนั้น
โอ้
ใช่ค่ะ ใช่ๆอันนี้ใช่เลยค่ะ
นะเดี๋ยวตุ๊กกี้เอาไปเลย
ยกทั้งหน้า
อ่
มีอีกไหมคะ
แล้วก็ลดความป้าแล้วก็หน้าอ่อนวัย
อ๋อ
ลดโอ้หนูไม่ชอบท้ายหัวค่ะหนูชอบตรงกลางค่ะลดความป้านี่คือ
ลดความป้า
ลดความป้า
คุณป้าๆที่อยู่ที่บ้านตั้งใจฟังนะคะเราจะลดความป้ากันค่ะ
นะคะวิธีของเราก็คือยูล่า Lifting and Firming Cream ตัวนี้ซึ่งถือว่าเป็นสารสกัดที่ดีมาก
อืม
อ๋อ
สารสกัดของสาหร่ายสีแดงเปปไทด์จากฝรั่งเศสนะคะแล้วในกระปุกนี้ยังมีนวัตกรรมที่เขาเรียกว่า
ครับ
Liftonin Express Liftonin Express คืออะไรเวลาเราทาผิวหน้าเราก็กดเบาๆเราก็ดันขึ้นมันจะช่วยยกกระชับผิวหน้าเป็น
อ๋อ
อ๋อ
นวัตกรรม
อ๋อ
นะคะเวลาใช้แล้วมันจะยกกระชับผิวหน้าสำหรับตัวนี้นะคะในเซตนี้ในโปรพิเศษนะคะสำหรับที่นี่ที่เดียวเนี่ยเราจะมีให้หนึ่งกระปุก
ครับ
แล้วนอกจากนั้นยังมีกันแดด
ค่ะ
อ๋อสำคัญมาก
กันแดด ถามว่าสำคัญยังไงทากันแดดไหมคะทาบ้างไม่ทาบ้าง
ครับ ทาครับทุกวันเลยครับ
ต้องทา
ใช่ครับ
นะเชื่อว่าตุ๊กกี้ทาอยู่แน่นอนอยู่แล้ว
พี่ตั๊กคะหนูจะบอกว่าหกปีเจ็ดปีที่พี่ตั๊กนี่คือสินค้าตัวแรกของพี่ตั๊ก
ซึ่ง
อุดรธานีก็ยังใช้อยู่ค่ะ
อ๋อ
โอ้ ใช้ที่บ้านใช่ไหม
แหม คนนี้ก็น่าคมนะน่ารักเพราะว่าตอนนั้นตอนยูล่าออกมาใหม่ๆมัน
<laughs>
เอส พี เอฟ สี่สิบ
ครับ
ก็ตุ๊กกี้ก็เคยได้ใช้แต่ตุ๊กกี้ต้องลองตัวนี้
ใช่ ค่ะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบ ซึ่งในโปรนี้มี
อืม
นะคะ พี เอ บวกบวกบวกเรียกว่ากันแดดที่เนียนใสไม่ง้อแป้งนะคะเราเรามาดูเนื้อแต่แต่เดี๋ยวเรากลับไปดูตัวนี้นะเอาไหนๆพูดเรื่องตรงนี้แล้วก็ดูนะคะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะสำหรับกันแดดตัวนี้
อุ๊ย
ขออนุญาตนะครับ
อ่าน้องอามลองนะคะ
แต่พี่ตุ๊กกี้
เวลาทาพี่จะบอกให้
ค่ะ
ครับ
สมมุติเราทา lifting and firming cream เราทากันแดดเวลาทาเราไม่ต้องไปสงสารเขาถูเลย
ค่ะ ถูถูเลย
ถูเลย
นี่
ค่ะถู
ให้อยู่แน่น
เห็นไหมคะว่า
อุ๊ย
มันเนียนกลืนเข้าไปกับผิวเลย
อุ๊ยเขาเขาเขาหายไปเลยค่ะพี่ตั๊ก
นี่เห็นไหมคะแล้วเขาก็จะเนียน้เลย
โอ
โอ้ย
ไม่ต้องมาค่อยๆละเลงเบลนถูไปเลยค่ะ
ค่ะอุ๊ยเขาหายไปเลย
นะคะ
แล้วลื่นด้วยนะครับ
แล้ว
แบบ
ลื่นด้วยเพราะมีซิลิโคน
ละมุนมาก
base ถ้าข้อดีของเขาเนี่ยเขาสามารถเติมระหว่างวันอย่างที่พี่ทาอะไรแหมพี่ก็ไม่มีกระจกนะพี่สามารถจะเติมไปที่หน้าได้เลย
ค่ะ ได้เลย
หมายถึงว่าแต่ง
เนี่ย
อืม
หน้าแล้วก็ทับแต่งหน้าได้เหรอครับ?
อ่ะ เนี่ย
อ๋อ
แต่งหน้าทับไปได้เลย
โอ้โ
เนี่ยอ่ะเดี๋ยว
โอ้โ
blend ให้
ฮสุด
ฮ
ดูนิดนึงนี่ไม่มีกระจกกระ
ยอด
อันนี้
ทาให้ดูแค่นี้
เนียน
อุ๊ย
นะคะเนียนเข้าไปกับผิวหน้า
เลย
เขาซึมไปเลยค่ะพี่ตั๊กขา
เลย นะคะทาไปเลยนี่คือกันแดดในเซตนี้เราแถมเรียกว่าไม่ใช่ไซส์เล็กๆคือไซส์ขาย
ค่ะ
สองหลอดแถมให้
ครับ
สองหลอดแถมเลยเซตนี้
แล้วในเซตนี้ก็จะมีสบู่สาหร่ายแดง
ค่ะ
อ๋อ
นะคะในเซตของเขาสบู่สาหร่ายแดงเนี่ยเป็นสบู่กลีเซอรีน อันนี้หั่นมาให้ดูนะไม่ใช่ก้อนแค่นี้นะคะ
อ่ะหั่นมา
ครับ
นะคะกลีเซอรีนเนี่ยข้อดีของเขาคือเนื้อเขาจะยืดหยุ่นเห็นไหมคะ
อ๋อ
ครับ
ปราศจากไขมันสัตว์นี่เขาจะ
โอ้โฮปกติไม่
อืม
ยืดหยุ่นได้นะคะ
ได้นะ
ปกติไม่ได้ปกติ
ก้อนใหญ่
เออ จะมา
ไม่ได้
ปกติไม่
ยืดหยุ่นอย่างงี้ไม่
ค่ะ
นะคะแล้วสบู่สาหร่ายแดงเนี่ยเขาจะฟองน้อยเ
ได้นะ ครับ
ค่ะ
พราะเป็นกลีเซอรีนเราก็แถมถุงตะข่ายตีฟองให้
อืม
อ๋อ
นะคะเวลาใช้เราก็จุ่มสบู่ลงไปผสมน้ำแล้วก็เนี่ย
ถูๆถูให้
แล้วก็ฟอกก็จะเยอะ
อ๋
อ๋อ
นะคะ
อ
ครับ
ฟองก็จะเยอะเลยหน้าก็จะลดเลือนริ้วรอย
ค่ะ ค่ะ
แลดูกระชับแล้วก็เรียบเนียนนะ
อ
โอ้โ
คะในืเซตของเราเซต
ม
ฮ
นี้นะ
มา
ค่ะ
คะ
เป็นเซต
อ่ะ ทวนให้อีกครั้ง
ครับ
เราเริ่มจากการล้างหน้าด้วยสบู่สาหร่ายแดงนะคะทำให้ผิวนั้นสะอาดใสแล้วก็ล้างยังไงหน้าไม่แห้งตึง
ค่ะ ค่ะ
และในเซตนี้ล้างหน้าเสร็จเราก็ทา Lifting and Firming Cream ตัวนี้นะคะซึ่งมีสารสกัดจากสาหร่ายแดงนี่เนื้อครีมจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ นี
อ๋อ
นะคะเดี๋ยว่พี่ตั๊กให้ดูนะคะ
ค่ะ
เนื้อครีมก็จะเนียนนุ่มแต่ต้องทาคนละข้างนะ เพราะว่าเราต้องทาก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
อืม
ให้ดูใช้ใบใช้พายซึ่งจะมีให้ในกล่องตักนะคะ
ค่ะ
อย่าไปเอามือ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าครีมเนี่ยมันจะสกปรก
ค่ะ อ๋อ
นะคะ เวลาเราทาอ่ะ
หมายถึงถ้าเราเอามือเราไปตักนะฮะ
ค่ะ
นี่แล้วก็ลูบไล้ไปนะคะ
นี่ ลูก
เวลาทากดกดแล้วดันขึ้น
กด กดแล้วดัน
หน้าก็จะเป็น V shape
อ๋อ
ถ้าใช้เป็นประจำไม่บอกพรุ่งนี้เป็น
ค่ะ
V เลยอันนั้นต้องไปศัลยกรรมแล้วใช่
ใช่แต่
เออ
ไหมคะใช้เป็นประจำนะคะกดกดแล้วก็ทาขึ้นอย่างนี้
เราทำไปเรื่อยๆทุกครั้งประจำอืม ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
เหมือนกับที่พี่ตั๊กบอกเมื่อกี้ไงครับบอกว่าสิ่งที่ทำให้ดูดีได้ตลอดคือวินัยทำมาตลอด
ใช
วินัย
่
เพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องทา
วินัย
อืม
ยาวๆทาไปเรื่อยๆ
ใช่ พี่บอกได้เลยว่าเวลาพี่ทาครีมทาอะไรต่างๆ
ค่ะ
เวลาพี่ลงไปนอนนอนแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นอนกับผู้ชายคนนั้นน่ะ
อืม
ที่ชื่อคุณหนุ่ยอ่ะ
ค่ะ
<laughs> พี่ตั๊ก ตกใจ
ค่ะ
พอนอนแล้วพี่บอกโอ๊ยพี่ลืมทาครีม
แป๊บหนึ่ง
พี่ก็ต้องลุกขึ้นมาทาครีม พี่จะไม่ปล่อยให้หน้าตัวเองแห้ง
อ๋อ
เพราะว่ามันจะทำให้ผิวมันจะเหี่ยว
อ๋อ
นะคะ เราต้องใช้เป็นประจำอ่ะ Lifting and Firming Cream เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
พอซึมเข้าผิวว่าใช้กันแดด
ค่ะ
อ่า
นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็แค่นี้จบคุณก็สามารถแต่งหน้าไปไหนได้
โปรนี้ สาม ชิ้นราคาเท่าไหร่คะ
ปกติรู้สึกจะ สามพัน กว่าบาทนะคะ
ค่ะ
อืม
ราคาพิเศษนะคะ Lifting and Firming Cream หนึ่งกระปุก
ค่ะ
นะคะ กันแดดสอง
ค่ะ
แล้วก็สบู่สาหร่ายแดงหนึ่งเนี่ยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
เท่านั้น
อู้หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
ได้ประมาณ สี่ ชิ้นเลยนะอืม
สี่ชิ้นแล้วสี่ชิ้นมีถุงตะข่ายตีฟองด้วย
สี่ชิ้นครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้พิเศษมากก็คือแค่คุณโทร หนึ่ง สอง สาม ห้า จำง่ายๆหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
สอง สาม ห้า ส่งฟรี ทั่วประเทศ
นี่นะ
โอ้โ
ส่งฟรีอันนี้
คะโอ้โห
ห
สำคัญมาก
บอกได้เลยว่า สี่ ชิ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ โทร หนึ่งสองสามห้า จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะอืม
ใช่เรียกว่ายกทั้งหน้าลดความป้าหน้าอ่อนวัยเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาและช่วงนี้เนี่ยจะต้องบำรุงผิวหน้ากัน
จาก สามพัน กว่าเลยนะคะจากสามพันกว่าเหลือหนึ่งพันสามร้อยเก้า
เหลือหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
เหลือพันสามเก้า
สิบนี่
ค่ะ
สิบสี่ชิ้น
ถูกมากๆเลยสี่ชิ้นค่ะ
นะฮะสี่ชิ้นเลยทั้งยูราครีมยกกระชับหนึ่งกระปุกนะฮะเนื้อดีและกลิ่นดีด้วยเมื่อกี้ยังไม่ได้บอก
นะคะ กลิ่นดีด้วยพี่จะเลือกเองทุกอย่างแล้วบอกเลยว่าโรงงานได้มาตรฐาน
ค่ะ
ครับ
พี่จะดูแลเอง
ค่ะ
โอ้โห
นะคะโรงงานได้มาตรฐานมีรางวัลมี Quality Award ไม่ใช่ว่าไปไก่กาอาราเล่กันอยู่แถวไหนอันนี้ขอให้เชื่อมั่น
ครับ
นะคะหนึ่งกระปุกเป็นไซส์สามสิบกรัม
ค่ะ
กันแดดยี่สิบกรัมสองหลอดนะคะแล้วสบู่สาหร่ายแดงอันนี้หนึ่งร้อยกรัมเลยไม่ใช่ก้อน
อ่า
นี่
แค่นี้ไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
ก็อย่าง
ก้อน
ค่ะ
นี้เลย
เต็มๆเลยนะคะ
นะฮะ
นี่ทั้งเซตเลยนะคะ
อีกหนึ่งก้อนค่ะ
ยกทั้งหน้าลดความป้านหน้าอ่อนวัย
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท โทร หนึ่งสองสามห้า จัดส่งฟรีค่ะอืม
ครับผมก็ได้หมดเลยนะฮะทั้งครีมยกกระชับหนึ่งกระปุกนะครับเป็น Sun Protect Smooth Cream นะฮะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวก สอง หลอดด้วยกันนะฮะ รวมไปถึงสบู่สาหร่ายแดงพร้อมกับตาข่ายด้วยในหนึ่งเซตนะฮะ
ค่ะ อ่า
นี่เคล็ดลับความสวยของพี่ตั๊กเอามาเผยเลยวันนี้
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันก็มีหลายเรื่องนะคะคนเรานอกจากออกกำลังกายทานอาหารมีประโยชน์บำรุงผิวพรรณแล้วสุขภาพจิตเราต้องดี
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะเราก็รู้ว่าตอนนี้เรามีเรื่องราวต่างๆมากมายมันทำยาก
อ๋อ
อืม
แต่มันทำได้ก็คือขอให้ตั้งสตินะคะแล้วก็หมั่นฝึกสมาธิบ้างเนี่ยนะคะแล้วอย่าไปคิดแล้วอย่าไปเครียดพี่เคยเป็นนะแล้วพี่ก็อ่ะทำไมเป็นอย่างนี้เหมือนเราแพนิคแต่
อ๋อแพนิค
ค่ะ
เราต้องนิ่งให้ได้
ค่ะ
ครับ
นะคะนิ่งแล้วตั้งสติแล้วทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีแต่หน้าเราก็ต้องสวยด้วยจริงเปล่า
ใช่ค่ะ
และทั้งหมดคือเคล็ดลับความงาม สองพัน ปีของพี่ตั๊กขอบคุณมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณ
เลยนะครับพี่
ขอบคุณนะค
มากๆเลยค่ะขอบ
ตั๊กครับ
ะ
คุณค่ะ
โทรค่ะ คุณผู้ชมโทร
วันนี้ ครับผมห้องข่าวบันเทิงขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ